อยากให้ได้ที่หนึ่งทุกทีมนะครับ
แต่เสียดายเงินรางวัลไม่พอ
ครับก็ต่อไปนะครับก็ ขอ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 เชิญนะครับทีมบีบอยทุกทีมนะครับเชิญด้านหน้าเวทีตรงนี้เลยนะครับทุกทีมเลยนะครับ ครับผมขอเชิญเลยนะครับแล้วก็ขอกราบเรียนเชิญ ท่าน ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับท่านสมดีคชายั่งยืนนะครับท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับจังหวัดนครพนมท่านอรสานิมสิริท่านรองผอสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาที่ยี่สิบสองนะครับสพมยี่สิบสองของเราท่านปริญญาธนเสนานะครับด้านบนเวทีนะครับแล้วก็ขอเชิญท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ด้านบนเวทีเลยนะครับ ครับก็ อาจจะตื่นเต้นนิดหนึ่งนะครับก็เราจะขอมอบรางวัลชมเชยก่อนละกันนะครับ
ค่ะ
รางวัลชมเชยสองทีมนะครับ ก็ผู้มอบรางวัลนะครับจะเป็นท่านอรสาเนมสิรินะครับท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครพนมนะครับเป็นผู้มอบรางวัลชมเชยนะครับ
ค่ะ
ทีมที่ได้รางวัลชมเชยนะครับทีม มังกี้คูจากอำเภอบ้านแพงครับ และทีมที่สองนะครับที่ได้รางวัลชมเชยทีมคอมพาเนียนชิพจากอำเภอบ้านแพงครับเฮ้ยอำเภอนครอำเภอเมืองนครพนมครับ <laughs> เชิญเชิญเลยครับ
ขออภัยนะคะ
<laughs> เชิญที่ได้รางวัลชมเชยนะครับ มังกี้คูแล้วก็คอมพาเนียนชิพนะครับขึ้นมารับรางวัลเลยครับ
ขึ้นด้านบนเลยนะคะ
ขึ้นด้านบนเลยครับ อ่าเดี๋ยวมังกี้คูมาทางนี้ก่อนครับมังกี้คูนะครับ เดี๋ยวขอเชิญมอบให้ ครับ นี่ครับ อ่าชิดๆนะครับถ่ายรูปจะได้สวยนะครับ ผมมือนะครับผมมือให้กับ มังกี้คูครับ อ่ารอถ่ายรูปข้างล่างกันนะครับ อ่าทีมต่อไปครับ <laughs> Companionship ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ Companionship ครับ ครับผมรอถ่ายรูปด้านล่างก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ครับต่อไปนะครับ เป็น ต่อไปเป็นรางวัลที่สองและรางวัลที่สามนะครับ ผู้ที่จะมอบรางวัลนะครับเป็น รองผอ.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตที่ยี่สิบสองนะครับคุณท่านปริญญาธนเสนานะครับเป็นผู้มอบรางวัลที่สองและที่สามนะครับทีมที่ได้รางวัลที่สามนะครับได้แก่ทีม อาร์ตคูจากอำเภอท่าพนมครับ อาเชิญด้านบนเลยนะครับรางวัลที่สามนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแอทแทคคูครับ ครับผมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเราถ่ายรูปด้านล่างนะครับ อ่าอันนี้อาจจะไม่ลุ้นรางวัลที่หนึ่งนะครับก็จะขอประกาศรางวัลที่สองและคนที่ได้รางวัลที่หนึ่งคงจะรู้ตัวนะครับต่อไปเป็นรางวัลที่สองนะครับ ได้แก่ทีม ทีม ราจิสตินครับ อันนี้เป็นรางวัลที่สองนะครับ แน่นอนครับรางวัลที่หนึ่งนะครับได้แก่ทีม เอส เค เค Baker จากจังหวัดสกลนครนะครับ อุ้ย <laughs> ระวังทางบันไดแคบ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับราจิสตินครับ ครับผมขอขอบคุณท่านปริญญาธนเสนานะครับต่อไปเป็นรางวัลชนะเลิศนะครับขอเชิญท่านรองสมดีขจายังยืนนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับได้เป็นผู้มอบรางวัลนะครับให้กับ เอส เค เค Baker นะครับ อันนี้ก็เป็นสุดยอดครับรางวัลชนะเลิศนะครับเป็นเด็กๆเยาวชนจากจังหวัดสกลนครนะพนมนะครับ สกลนคร <laughs> รวมมาแล้วเสียงปรบมือดังๆให้กับ เอส เค เค Baker ครับ โอ้ยพิธีกรก็ตื่นเต้นจนพูดผิดพูดถูกเลยนะครับ <laughs> เชิญท่านกรรมการเลยนะครับท่าน
ค่ะขอเชิญน้องๆทุกทีมนะคะ ขึ้นมาร่วมบันทึกภาพด้วยเลยนะคะ
เอาด้านหน้าครับด้านหน้าเดี๋ยวเวทีแล้วด้านหน้าแล้วกันนะครับ
เอาด้านหน้า ด้านด้านหน้าดีกว่าค่ะ ด้านหน้าดีกว่า
เดี๋ยวเวทีจะรับไม่ไหวนะครับเอาด้านหน้านะครับ เอาทีละทีมนะครับเดี๋ยวเราด้านหน้านะครับ ไม่ไม่ไหว <laughs> ครับ อันนี้อันนี้ขอทีละทีมนะครับท่านรองผู้ว่าบอกว่าขอทีละทีมนะครับ
เอาเอาเอาตรงนั้นจะง่ายกว่า
ครับผม ต่อไปขอเชิญทีมราชีสติงนะครับขึ้นมาถ่ายรูปด้านบนนะครับ แล้วก็รอถ่ายรูปรวมข้างล่างนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ ทีมต่อไปนะครับ Art Tag Crew นะครับ เชิญด้านบนเลยนะครับ Art Tag Crew
ค่ะก็ต่อไปนะคะก็ขอเชิญทีม Monkey Crew นะคะขึ้นมาถ่ายภาพ
ถ่ายรูปนะครับ อาชมเชยทั้งคู่เลยนะครับทั้ง
เอาชมเชยทั้งคู่เลยก็ได้ค่ะ
ทั้ง Monkey Crew แล้วก็ Companionship นะครับขึ้นมาบนเวทีเลยนะครับรางวัลชมเชย <laughs> โอ้โหแยกสีกันชัดเจนนะฮะ <laughs> ฝั่งฝั่งนู้นจะเป็นตำรวจฝั่งนี้จะเป็นโจรหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ <laughs> อ่ะ ก็เป็นสุดยอดนะครับ <laughs> เยาวชนของเราปีนี้ไม่ได้ปีหน้าเอาใหม่ฮะไปฝึกฝนมาใหม่นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับต่อไปก็ทุกทีมนะครับด้านล่างเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะฮะ <laughs> เพราะถ้าขึ้นมาบนเวทีหมดไม่รับประกันความปลอดภัยเท่าไหร่นะครับ
โอ้เสร็จผมคนเดียวเลยเสร็จผมคนเดียว ผมกินอยู่คนเดียว
ทุกทีมนะครับด้านหน้าเลยนะครับ จัดทีมเลยครับจัดทีมถ่ายรูปเลยนะครับเชิญเลยนะครับ จัดทีมเลยครับ
ไม่ใช่คาร์บอย ไม่ใช่คาร์บอยกล้อง ให้มาติด ได้เลยครับได้เลย ปวดท่วมโลกเลยเว้ย โอ้สงสัยว่ามันนอกมันมีคาร์บอยเลย เท่จะตายห่า
ครับผมนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับของท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ได้ ให้พื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเด็กและเยาวชนนะครับก็ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านรองผู้ว่าราชการท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครพนมนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านเกี่ยวข้องนะครับครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านสมศรีกชายั่งยืนนะครับที่ได้ไปเป็นผู้มอบรางวัลในวันนี้นะครับขอบคุณท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตที่ยี่สิบสองนะครับท่านปริญญาธนเสนาและก็ขอขอบคุณท่านอรสาเนียมสิรินะครับ ครับผมขอบคุณท่านอรสาเนียมสิรินะครับท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครพนมนะครับอ่ะบีบอยจบแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะครับยังมีอีกหนึ่งเวที
ใช่ค่ะเป็นเวทีที่
นะครับ
น้องๆได้มาแสดงความสามารถนะคะ ก็เวทีโปงลางนะคะก็